ก็สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ครับผม นี่เราก็ พาน้องเสาร์ 5มา ถอยมวยถอย ไปเล่นเปิดน้ำให้เล่นน้ำโคลนนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนครับผม ถอยมา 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 จากว่าเริ่มดุแล้วไหม ฮะฮะ ถอยมวย ถอย นี่ครับผม ก็อากาศร้อนครับช่วงนี้ เมื่อวานก็ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เราก็ ปล่อยให้ น้องเสาร์ 5เล่นครับผม ว่าไม่ได้ไปกับพี่ๆนะครับ ดูครับผม ฮะ โทษกันนะ ฮะไหน เจ้า โอเคโอเคมาครั้งให้ ไปไป นี่ครับเราก็ ปล่อยให้เล่นนะครับผม ดูครับผม
กุญแจรถตัวน้องนะ
กุญแจรถ ตัวเรา ไม่ปังตู้ไหมปัง ก็ปล่อยให้ น้องเสาร์ 5ได้เล่นนะครับผม ว่า อากาศมันร้อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ ไม่ได้พา พี่ไอ้น้องเสาร์ 5ไปเล่นกับพี่ๆนะครับ ก็เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ไปงาน เขาเรียกงาน ฌาปนกิจ งานศพนะครับ ของทาง แม่ควานเป็นญาตินะครับ เป็นน้องของทางพ่อตานะครับ ก็พ่อควานก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เมื่อวานไปสวดอภิธรรม ดูสไลด์ไปเลยครับ ไปสวดฟังไปฟังอภิธรรมนะครับ พ่อควานก็ไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ ก็กลับมาก็ดึกนะครับ ก็เป็นวันพระด้วยครับ เพราะว่า เราก็ มาดึกแล้วก็กลัวแม่ๆนอนกันหมดครับผม ดูครับดูครับเล่นครับ ถอยมา ถอยมวย ถอยมา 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 แม่แม่ แม่วุฒิแม่ หันหัวมา มาเร็ว นั่งลง นี่ โอ้ย ไอ้ฟืด มองเบก พาเบกลอยกี่ มอง ไอ้ถอย ถอยลำไหม บนเบกลอยกี่นะ เพื่อไอ้ฟืดโบ มองไอ้ข้าง มองตรงอับลอย กี่เฮ้ย มองเมบนเบกกี่นะ บนล้อรถนะ บนล้อรถนะ ไอ้สปริง ไอ้อังกฤษ ไอ้บดิดนะ นี่ครับผม ก็จะพาปล่อยให้เล่นนะครับผม ดูความน่ารักนะครับ วันนี้เราก็กะว่าจะไลฟ์เร็วนะครับผม ไลฟ์ประมาณ 11 โมงนะครับ 11 โมง นี่ครับผม ก็ว่าจะไลฟ์เร็วหน่อยครับ เพราะว่าช่างวันนี้ก็ติดภารกิจนะครับ ในการเผาศพนะครับ เขาเรียกอะไร เผาศพนะครับ ง่ายๆ ก็แม่ควาญว่าจะฝากให้แม่ควาญไปหานะครับ ไปร่วมงานนะครับ แต่ทางเขาเรียกอะไรครับ ทางญาตินะครับ ทางญาติทางพ่อตานะครับ ว่าไม่เป็นไรครับ เราก็ได้ช่วย ถอยมา มา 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 เกินไหน พี่มา ครับ นั่งลงมวย นั่งลงดิ แม่เอลาจีไหม เพื่อเยี่ยมมาแก้นโบไหม
ไป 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 ไปบอกว่า
อ้วนมานี่อ้วน เมื่อกี้ เฮ้ย มองไอ้ถอยปล่อย ไอ้ข้างเพื่อไอ้สะดุดนะ พี่ปู ปิดร้านพี่ปู ไม่ใช่เจ้าวะ